คือเหมือนแบบว่า ตอนแรกอะหนูก็มีคำตอบของหนูใช่ปะว่าแบบ จะยังไงดีแต่ว่าวันที่จับมือหลังการประกาศอะ คือก็มีแฟนคลับหนูเนี่ยแหละที่แบบเดินเข้ามาแล้วก็แบบว่า เขาก็พูดว่า ครั้งเนี้ย แบบว่า ไม่มีใครสู้นะ เก็ตปะ <laughs> คือแบบว่าเออ GE ครั้งนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้มีใครสู้ขนาดแบบปีที่แล้วนะอะไรอย่างงี้แบบว่าเออไม่ไหวจริงๆคือเราก็เข้าใจเหตุผลนะ แต่แบบว่าพอมันได้ยินอะมันทำให้หนูรู้สึกแบบใจแป้วอะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันรู้สึกเสียกำลังใจมากเลยนะจริงๆแล้วอะคือแต่ว่าหนูอะไม่อยากแบบให้โทษใครเพราะว่าหนูก็เข้าใจว่าทุกคนมีเหตุผลเขาอาจจะมีเหตุผลในการที่แบบว่าเออมาพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าทำไมถึงแบบว่าใช้คำพูดแบบว่า ใช้คำพูดที่แบบเอ้ยใจร้ายจัง แต่ก็มีแฟนคลับหลายคนเหมือนกันที่เดินเข้ามาแล้วก็แบบว่า เอาเลยแบบว่าอยากทำอะไรทำเลยแบบเขาจะสนับสนุนนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้ เออแล้ววันที่หนูลง story ครบ1 ปีใช่ปะก็มีแฟนคลับหลายคนที่แบบ DM มา reply มาว่าแบบเออลงเลยสู้ๆนะอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ก็มีที่ ลงรูปน้องคนหนึ่ง แล้วก็แท็กมาแล้วก็เขียนว่า ปีนี้อาจจะแบบขอไม่โหวตให้ใครเลยนอกจากน้องคนนี้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่า เราเคารพทุกคนที่แบบว่าเอออยากโหวตใครก็โหวตเลยแต่ไม่ต้องมาบอกก็ได้ว่าจะโหวตหรือไม่โหวตเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ โอเคอยากโหวตใครโหวตเลยจะโหวตเราหรือไม่โหวตก็ไม่เป็นไร ใช่ไหมแต่แบบรู้สึกว่า ไม่ต้องบอกก็ได้ <laughs> เข้าใจป่ะแบบไม่เป็นไรไม่ต้องบอกก็ได้คือถ้าไม่โหวตก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีหลายความรู้สึกมากว่าแบบ <tsk> เอาไงดีวะอะไรเงี้ยคือจริงๆคือใจมันก็มีคำตอบแรกอยู่ แต่แบบคุยกับเพื่อนไปเยอะๆ <laughs> คุยกับเพื่อนเยอะๆแล้วรู้สึกแบบโหยากว่ะ เออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแท็กมาทำไม <laughs> คือหนูไม่รู้นะว่าเขาแท็กใครไปบ้างอะไรเงี้ยเออ คือหนูอะไปดูใน DM หนูไม่ได้ดูใน story ไม่อยากแบบให้มันขึ้นว่าหนูดู นะคะหลังจากนี้ก็ใครอยากโหวตใครหรือใครจะไม่โหวตใครก็แล้วแต่ทุกคนเลยแต่แบบไม่ต้องแจ้งให้ทราบก็ได้ เออคือปีนี้มันเครียดมากจริงๆนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นช่วงมีนาแล้ว มันชนกับช่วงวันเกิดหนูด้วยอะหนูยังไม่ได้คุยเลยว่าหนูจะเอายังไงดีคือหนูไม่อยากให้ หนูเข้าใจว่าเงินทองมันหายากเพราะว่าหนูก็ยังไม่ค่อยมีเหมือนกันแต่หนูก็คิดอยู่ว่า ถ้าสมมติว่าหนูลงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วจะมีคนมางานวันเกิดหนูไหม จะแบบจะหนักทุกคนเกินไปหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นช่วงเดียวกันเลย ก็เลยเครียดมากๆ สุดท้ายอะถ้าสมมตินะ ถ้าสมมติ ว่าหนูลง หนูก็แค่อยากได้ อันดับไหนก็ได้แบบไม่ได้ซีเรียสเลยว่าจะเอา center หรือจะอะไรอย่างเงี้ยจะต้องสูงสูงคือเอาจริงป่ะหนูอยากลงเพราะว่า หนูอยากทำงานแค่นั้นแหละ หนูยังอยากทำงานอยู่ ก็เลยรู้สึกว่า มันก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่มันเป็นเสน่ห์ของ 48 ไง แต่พอโดนพูดอะไรหลายๆอย่างเข้ามาแล้วแบบอ๋อรู้สึกแบบ เฮ้ย หนูยังไม่ทันบอกเลยด้วยซ้ำว่าหนูจะลงหรือไม่ลง แต่แบบพอมาพูดดักกันอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบใจเย็นนะยังไม่ได้บอกเลยว่าจะลงหรือไม่ลง จัดแฟนมีไม่ค่ะ งานมันคือ งาน GE เป็นช่วงมีนาครับไม่ใช่ช่วงกุมภานะครับ คือเอาจริงปะทุกคนที่บอกว่าให้ลงปล่อยจอยอะ ถึงเวลาจริงมันปล่อยจอยไม่ได้เว้ยถึงขั้นที่แบบเราไปนั่งอะ เราไปนั่งแล้วแบบค่อยๆประกาศประกาศประกาศมันปล่อยจอยไม่ได้จริงๆนะยิ่งแบบผลด่วนอะ ตอนที่เขาเดินเข้ามาพูดอะหน้าเขายังหนูยังจำได้ติดตาเลยนะ สีหน้าเป็นยังไงอารมณ์เป็นยังไงคือหนูจำได้เลยคือ แบบว่าตอนแรกก็รู้สึกแบบ ดีใจนะที่เจอกัน แต่เขาเข้ามาเพื่อพูดแค่นี้เลยอะทุกคนพูดแค่ว่าไม่มีใครสู้นะอะไรเงี้ย แค่นั้นเลย หนูก็เลยแบบ ถามเอล จริงใจมันไม่มีจริงมันเครียดมากนะเอาจริงแล้วอะ มันแบบกว่ามันจะผ่านไปอะจริงปะถ้าอย่างหนูอะถ้าระดับหนูคือแบบว่าไม่สูงขนาดนั้นใช่ปะหนูก็รู้สึกว่าถ้ามันผ่านแบบ next girl ไปแล้วหนูก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วอะ คือขอบคุณมากๆที่หลายๆคนก็แบบว่าอยากสู้เพื่อหนูอะไรเงี้ยหนูก็เกรงใจมากแต่มันก็เป็นปีสุดท้ายของหนูแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วมันชนกับช่วงวันเกิดอีกก็เลยต้องแบบ ต้อง คิดเยอะขึ้นว่าจะเอาไงดี จริงๆหนูอยากเลือกนะถ้าสมมติหนูลงหนูก็ไม่อยากมีวันเกิดแต่หนูก็รู้สึกว่ามันคือสุดท้ายปีสุดท้ายแล้วจริงๆอะไรเงี้ย เฮ้ยแต่ทุกคนแบบว่าไม่ต้องไป ทุกคนไม่ต้องไปหานะว่าเป็นใครหรือแบบไปนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยให้มันเป็นเรื่องทุกข์ใจของหนูคนเดียวพอ ให้มันเป็นเรื่องแบบอย่างเดียวพอ แต่ว่าอย่าไปไม่ต้องไปหา ไม่อยากแบบ ไม่อยากชี้โปงชัวไม่ได้เข้ารอบพิเศษเข้ารอบธรรมดาเนี่ยแหละแต่แค่เข้ามาเพื่อที่จะพูดแค่นี้